ก่อนจะไปชมคลิป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้ YouTube Bell China Dolls และ Moves by Bell China Dolls ด้วยนะคะ
วันนี้เราอยู่กับพี่แคทรียา อิงลิชคนสวยนะคะ เรามา พิลาทิส on the beach กันค่ะ เอาละค่ะ ยืนขาความกว้างเท่ากับสะโพกนะคะ จากนั้นเอียงตัวด้านข้าง หายใจเข้า ยืดมือออกไป หายใจออกกลับมา center และเปลี่ยนทำอีกข้างหนึ่งนะคะ จากนั้นยกแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะค่ะ พลิกตัวคว่ำลงมาทางด้านขาซ้าย กลับมาตรง center และเอี้ยวตัวไปอีกด้านหนึ่ง พยายามให้สะโพกของเราอยู่ที่ center นะคะ จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้น และยกแขนซ้ายขึ้นเหนือศีรษะ และวางแขนลงค่ะ แล้วก็ reverse กลับทำไปอีกข้างหนึ่งนะคะ และเรามาต่อกันด้วยโค้งหลังลงมานำมือวางที่ mat นะคะ ค่อยๆ walk forward ไปด้านหน้าสู่ท่า downward facing dog ใครที่ช่วง hamstring ตึงนะคะ ขาไม่ยืดหยุ่นสามารถงอเข่าได้ในท่านี้นะคะ หายใจเข้าเรายกส้นเท้าลอยขึ้น หายใจออกวางส้นเท้าลงค่ะ ทำ3ครั้งช้าๆ จากนั้นค่อยๆ walk มือไปด้านหน้า และให้ตัวของเราอยู่ในท่า plank position นะคะ เตะขาขึ้นเป็นท่า leg pull down ค่ะ หายใจเข้า sniff breath 2 ครั้ง หายใจออกวางเท้าลง ทำขวาซ้ายสลับกัน ใครที่ความแข็งแรงยังไม่เยอะมากก็ให้ค้าง plank ไว้เฉยๆสำหรับท่านี้ค่ะ จากนั้นวางเข่าลง ถอยสะโพกทับส้นเท้า อยู่ในท่า Child Pose นะคะมาสู่ position all four position นะคะ ทำท่า cat cow เงยหน้าขึ้น หายใจเข้ายืดอก หายใจออกโค้งหลัง เก็บคางมาชิดอกค่ะ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นเตรียมสู่ท่า opposite arm and leg reach โดยการหายใจเข้ายืดแขนขวาและวางแขนขวากลับมา เปลี่ยนข้างทำแขนซ้าย และค่อยๆยกเท้าขวาไปข้างหลังหายใจเข้าหายใจออกนำขาวางกลับมา ท่านี้พยายามให้สะโพกสองข้างเท่ากันไว้นะคะ จากนั้นเรายกแขนซ้ายขาขวา หายใจเข้า และหายใจออกนำแขนกับขากลับมาวางที่เดิม สลับด้านนะคะ ท่านี้เป็นการสร้างความแข็งแรงของแกนกลางลำตัวนะคะ หายใจเข้ายืดแขนและขาตรงข้ามกันค่ะ หายใจออกแล้วนำขากลับมาวางที่ all four position เหมือนเดิมนะคะ และพักท่าด้วย Child Pose อีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะตั้งแขนนะคะ จริงๆแล้วเราไม่ต้องกลับด้านก็ได้ อันนี้เบลต้องการให้คนดูมองเห็นชัดๆนะคะ คือเราก็จะยืดขา ขาด้านซ้ายอยู่ให้ตรงกับหัวเข่าด้านขวา มือขวาวางลงไปที่แมทนะคะ ข้อมือศอกและไหล่ให้ตรงกันนะคะ จากนั้นเรายืดมองตามแขนด้านซ้ายที่อยู่ด้านบนนะคะ เป็นการยืดด้านข้างลำตัวเปิดออกไปทำ2ครั้งหายใจเข้าค่ะ ยืดออก จากนั้นยกแขนซ้ายนะคะ ขึ้นไปข้างบน และนำแขนกับขา ยกเตะมาเจอกันนะคะ ใครที่ยังไม่แข็งแรงมาก เราจะยกขาลอยขึ้นมาเพียงนิดเดียว และยังไม่ต้องยกแขนมาเจอกันก็ได้นะคะ เป็นเวอร์ชั่นที่ง่ายหน่อยนะคะสำหรับท่านี้ก็คนที่แข็งแรงแล้วนะคะ แกนกลางลำตัวแข็งแรงก็จะทำท่านี้ได้อย่างสบายๆ แล้วก็เปลี่ยนข้างนะคะหายใจเข้าค่อยๆยืดเปลี่ยนสลับแขนขวาค่ะ หายใจออกนำแขนกลับมาข้างลำตัว หายใจเข้ายืดแขนขวาขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นยกแขนขวาขึ้นไปด้านบนค่ะ เตะขาขวากับมือขวามาเจอกันนะคะ ทำประมาณ 10 ครั้งนะคะ ถ้าใครแข็งแรงมากหน่อยจะทำท่าหนึ่ง 3 เซตเลยก็ได้ค่ะ แต่แนะนำให้แต่ละเซตควรมีการหยุดพักเพื่อพักข้อมือของเราด้วยนะคะเมื่อหยุดพักในท่าชายโพสแล้วค่อยๆโรหลังขึ้นนั่งนะคะ เราจะเปลี่ยนมานั่งในท่า นั่งบนกระดูกรองนั่งของเรานะคะ ก็คือตรงช่วงสะโพกของเราให้ยืดหลังให้ตรง ถ้าใครที่ความยืดหยุ่นไม่ดีสามารถหา ผ้าขนหนูนะคะ มารองที่สะโพกของเราก็ได้ เราค่อยๆทำ roll down นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่ยากนิดนึงคือเราเปิดมือออกไปเลย หายใจออกนะคะ โค้งหลังหายใจเข้ากลับขึ้นมา แต่คนที่ความแข็งแรงแกนกลางลำตัวยังไม่เยอะ ก็แนะนำให้ยังไม่ต้องกางแขนออกนะคะ ให้ค่อยๆ roll และจับต้นขาของเราไว้แบบนั้นได้ค่ะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชันที่ยากนิดนึงนะคะ เราจะวนแขนไปด้วยหายใจเข้าออกใน1วงนะคะ วนไป10 กลับ 10 นะคะ คนที่แข็งแรงมากก็สามารถทำ3เซตได้เลยนะคะ โดยแนะนำให้แต่ละเซตนั้นมีช่วงเวลาที่พักให้ร่างกายของเรานะคะ ได้ ค่อยๆ กลับมาทำท่าได้ถูกต้องนะคะ เพราะเมื่อเวลาเราเหนื่อยเนี่ย มันจะทำให้เราไปใช้กล้ามเนื้อที่ผิดนะคะ ส่วนท่านี้เป็น roll down twist คือเราจะใช้ oblique ด้านข้างนะคะ internal external oblique ตรง abdominal ตรงช่วง หน้าท้องของเราเยอะขึ้นเวลาที่เราบิดนะคะ หายใจออกนะคะ เปิดมือไปด้านข้าง โดยที่คางนั้นนะคะ ไม่ชิดอกนะ ต้องระวังด้วยนะคะ สำหรับท่านี้ไหล่จะต้องไม่ยกด้วยนะคะ หายใจเข้าและหายใจออกทำขวาซ้ายสลับกันไปค่ะ ต่อจากนี้นะคะ เราจะนั่งยืดหลังให้ตรงนะคะ กางขาประมาณเท่าปลายเสื่อที่เรานั่งอยู่นะคะ ถ้าใครที่ความยืดหยุ่นไม่ดีนั่งหลังตรงไม่ได้ ท่านี้แนะนำให้งอเข่านะคะ หายใจออกให้ reach หลังมือขวาไปแตะเท้าซ้าย หายใจเข้ากลับตรงกลาง และ twist ไปอีกฝั่งหนึ่ง หายใจออก reach แขนซ้าย ลงไปหาเท้าด้านขวา นี้เบลจะทำเวอร์ชันแบบ beginner ให้ดูนะคะ เป็นแบบนี้ ไม่จำเป็นต้องก้มลงไปต่ำก็ได้นะคะ เอาเท่าที่เราไหว หายใจเข้า twist หายใจออก โน้มลำตัวลงไปแบบนี้ อย่าลืมให้เขม่วพุงทุกครั้งนะคะ ที่เราหายใจออกนะคะ ทำขวาซ้ายสลับกัน ต่อไปเราจะเปลี่ยนมาในเวอร์ชันนอนนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เรานอนลงไปเลยนะคะ และก็ ยกขาขึ้น สู่ position ที่เรียกว่า table top นะคะ ต่อไปเราจะทำท่า 100 นะคะ สำหรับ beginner ให้ดูที่ครูเบลนะคะ สำหรับ advanced ก็ดูที่พี่แคทริยาได้เลย เรางอเข่าแบบนี้หายใจเข้า 1 2 3 4 5 หายใจออก 1 2 3 4 5 ท่านี้ถ้าทำครบ 10 เซตนะคะ จะได้ 100 ครั้งพอดีในการหายใจจึงเรียกว่าท่า 100 นั่นเองค่ะ พัมมือนะคะ เหมือนตีบนผิวน้ำ หายใจเข้าและหายใจออกยกหลังขึ้นมาประมาณปลายสะบักนะคะ แตะแมทนะคะ ถ้าใครที่งงกับจังหวะการหายใจ อันนี้เบลแนะนำให้หายใจเข้ายาวออกยาวได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังแข็งแรงไม่มาก ให้ทำเพียงประมาณ 3-4 เซตแล้วก็พักนะคะ ตอนนี้เราพักด้วยท่า knee stir คือการวนเข่า เข้าออกนะคะ ท่านี้จะได้พักหลังช่วงหลังล่างแล้วก็พักข้อต่อสะโพกด้วยนะคะ จากนั้นก็ twist นะคะขา บิดลำตัวนะคะ เพื่อพักหลังของเราสักนิดหนึ่ง และเรามาต่อกันที่ท่า double leg stretch leg stretch นะคะสำหรับ advanced นะคะ ก็จะยืดขาไปแบบนี้ แต่สำหรับคนที่ยังแข็งแรงไม่พองอเข่าค้างไว้ค่ะ แค่ วางมือและยกขึ้นมาเหมือนเวอร์ชั่นที่ครูเบลทำนะคะ อันนี้เป็น beginner นะคะ ถ้า advanced ก็ยืดแขนขาได้เลย จากนั้นพักท่านะคะ วางแขนลงข้างลำตัว พับเข่าไปด้านซ้าย หน้ามองไปที่ด้านขวา ถ้าพับเข่าไปด้านขวา หน้าก็มองมาที่ด้านซ้ายนะคะ ต่อไปเป็นท่า leg circle นะคะ เราจะเริ่ม warm up ช่วง hamstring ในการยืดเหยียดและข้อต่อสะโพกกันก่อนนะคะ โดยการดึงขาเข้ามาหาตัวสำหรับท่านี้ถ้าใครที่ ยังไม่มีความยืดหยุ่นมากให้งอเข่าได้นะคะ เราจะวาดวงกลมเล็กๆนะคะ 5 รอบ หายใจเข้าออกใน 1 วงเป็น small circle ก่อน และวาดกลับ 5 ครั้งนะคะ สำหรับท่านี้ถ้าคนที่ความแข็งแรงยังไม่เยอะนะคะ งอเข่าได้ในขาที่เราวาดออกนะคะ เราเน้นให้สะโพกที่อยู่ที่พื้นนั้น ไม่หลุดออกจากพื้นนะคะ และก็ขยับเฉพาะขา ด้านที่เราวาดออกไปนะคะถ้าคนที่แข็งแรงไม่มากพอเราสามารถวนเข่าแบบนี้นะคะ เวอร์ชันที่ครูเบลทำอยู่แบบนี้ได้ค่ะ หายใจเข้าเปิดขาออกพอหายใจออกก็ปิดขากลับมา โดยการ ทำท่านี้เสร็จเราก็จะพักท่านะคะ ด้วยท่าที่เราจะ twist บิดลำตัวแบบนี้นะคะ จากนั้นเปลี่ยนข้างค่ะ วนขานะคะ งอเข่าได้สำหรับคนที่ความยืดหยุ่นไม่มากนะคะ หายใจเข้าออกใน1วง ทำ small circle ก่อนนะคะ และจากนั้นก็ทำ big circle ท่านี้นะคะเราจะต้องเน้นให้ลำตัวของเรานั้นอยู่นิ่ง สะโพกข้างที่อยู่ที่พื้นเนี่ยไม่หลุดออกมาจาก พื้นที่เรานอนอยู่นะคะ แล้วก็วาดขา ไหล่เองเหมือนกันที่อยู่ที่พื้นนะ ไหล่จะต้องไม่ยกขึ้นมาเพื่อไม่ให้มี pressure บริเวณ ไหล่และหลังของเรานะคะ มาต่อกันที่ท่า Single Leg Stretch Leg Stretch นะคะ ท่านี้นะคะเป็นการยกขาขึ้นเตะขาเข้าหาตัวหายใจเข้าและหายใจออกเตะขาสลับ ถ้าใครที่ยังแข็งแรงไม่มากท่านี้นะคะ จะแนะนำให้งอเข่าเป็นท่า Single Leg Stretch ธรรมดาก่อนนะคะ แต่อันนี้ก็ทำให้ดูถ้าคนที่พอทำไหวนะคะ ก็ให้งอเข่าแบบครูเบลเป็น beginner แบบพี่แคทก็จะเป็นแบบ advanced นะคะ เข่าตึงไปเลย จากนั้นก็นอนพักนะคะ ท่านี้จะเป็นการพักช่วง ท้องของเราด้วยนะคะ เพราะตอนนี้เรากำลังใช้ช่วงแกนกลางลำตัวและ abdominals นะคะ เราก็จะต้องพักเพื่อให้มันมีกล้ามเนื้อของเราเนี่ยออกแรงได้ดีในเซตถัดๆไปนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมาใช้ท่าแบบ coordination กันนิดนึงนะคะ ท่านี้ครูเบลประยุกต์มาจาก reformer นะคะ แต่ให้นำมือเนี่ย สอดใต้ท้ายทอยไว้ หายใจเข้าแล้วพอหายใจออกยกศีรษะ เปิดขาหายใจเข้าหายใจออกปิดและกลับมานอนลงเหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้านอนลง หายใจออกยืดขาไปสำหรับคนที่ เวอร์ชั่นยังไม่แข็งแรงก็ให้แค่ยกลำตัวขึ้นมาเท่านั้นก็พอนะคะ ใครที่แข็งแรงแล้วก็ฝึก coordination ไปด้วยเลยค่ะ เราจะมาต่อกันด้วยท่า Side Plank Twist นะคะ ท่านี้นะคะ ถ้าใครที่ยังแข็งแรงไม่มาก ให้วางศอกลงนะคะ แล้วก็ใช้แบบไม่ต้องยกแขนขึ้นมาสุดแบบนี้นะคะ ให้แค่ วางสะโพกลงได้ แต่อันนี้เป็นเวอร์ชันของคนที่แข็งแรงแล้วเราสามารถขึ้นด้วยแขนนะคะเนี่ยถ้าคนที่ไม่แข็งแรงพอนะคะ ให้ทำเวอร์ชันที่ครูเบลทำอยู่ตอนนี้นะคะ วางเข่าลงแค่ยกสะโพกขึ้นมา จากนั้นก็เป็น Side Bend Mermaid นะคะ สำหรับคนที่แข็งแรงมากเราสามารถขึ้นแบบ full version แบบนี้ได้เลยนะคะ แต่คนที่ความแข็งแรงยังไม่เยอะให้วางเข่าลงนะคะทำแบบเวอร์ชันที่ยกสะโพกขึ้นอย่างเดียวนะคะ หรือ นะคะอีกแบบหนึ่งนะ อันนี้ถ้าเราพักท่าเราก็หมุนข้อมือเพื่อพักข้อมือได้ด้วย อีกแบบหนึ่งเราก็จะเน้นเป็น ใช้ศอกนะคะ ตั้งศอกวางศอกไหล่แล้วก็ ยกสะโพกขึ้นนะคะ แบบนี้ ถ้าคนที่ทำเวอร์ชันยากดูพี่แคทเรียได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบเวอร์ชัน beginner วางศอกลงแบบนี้นะคะ ถ้าใครไม่ไหวก็วางเข่าได้นะคะ ยกแต่สะโพกก็ได้ ส่วนท่า mermaid ก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ modify ท่านะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีความแข็งแรงมาก เราก็ ยกแค่สะโพกแล้ววางเข่าวางศอกแบบนี้ได้ค่ะ ทำ3ครั้งนะคะ หายใจเข้ายืด หายใจออก วางสะโพกกลับลงมา
นี่เรา
วันนี้ก็เป็นเวอร์ชัน 20 minutes Pilates นะคะ ง่ายๆสำหรับการใช้เวลาไม่เยอะนะคะ ในการทำ Pilates แล้วก็อย่าลืม stretching กันด้วยนะคะ ยืดเหยียด cool down กันด้วยท่านี้เลยค่ะ มองตามมือนะคะ ที่อยู่บนศีรษะนะคะ นั่งให้
เอามือกลับมาแตะศีรษะแล้วเราเปิด
สะโพกทั้งสองข้างติด mat จากนั้นนำมือมา ไว้บนศีรษะแล้วก็ twist บิดลำตัวลงมานำศอกมาหาเข่าแบบนี้นะคะ
จากนั้นค่อย วางเอาเข่า ค่ะ
แต่ถ้าใครที่ความยืดหยุ่นไม่ได้
อันนี้คืออาจจะไม่หนัก
เยอะมาก ไม่จำเป็นว่าศอกจะต้องลงมาแตะเข่านะคะ ให้เน้นยืดด้านข้างลำตัวแล้วก็ twist ลำตัวลงมาแบบนี้ค่ะ
เอายืดยาว
ทำสองข้างนะคะ แล้วก็ ทำหนึ่งข้างเสร็จแล้วไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ อันนี้คือการยืดเหยียดหลังล่างนะคะ
ค่อยเปลี่ยนข้างนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนข้างค่ะ
ยืด กลับมาค่ะ เอามือกลับมาแตะท้ายทอยยืดตัวเปิดตัวขึ้นนิดนึงแล้วคว่ำตัวลงเอาเข่ากับศอกใครไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะเราทำแค่นี้พอ พยายามที่จะ ไม่ได้ยืดหยุ่นมากแล้วก็เอาเท่าที่เรายืดได้
สุดท้ายนะคะ วางมือที่ท้ายทอยนะคะ แล้วก็โค้งหลังหายใจออกหายใจเข้ายืดอกขึ้น แบบนี้นะคะ จริงๆถ้า stretching เนี่ยสามารถทำได้หลายๆครั้งนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องทำแค่3หรือ4ครั้งนะคะ ถ้าเรารู้สึกสบายนะ จากนั้นเราก็ยืดคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ นำมือข้างนึงเนี่ยวางที่หัวเข่านะคะ ถ้าอยากให้เกิดแรงต้านในการยืดนะคะ ก็ออกแรงที่อยู่ที่หัวเข่าของเรา ยืดให้ต้านกับแขนที่เราดึงมือตรงศีรษะของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะคะ จะเป็นท่าหมุนศีรษะนะคะ ให้บริเวณคอบ่าไหล่ของเรานะคะ มีความรีแลกซ์นะคะ สบายมากขึ้น ท่านี้สามารถทำตอนตื่นนอน ทำช้าๆ ลุกขึ้นมานั่งบนที่นอนก็ทำได้นะคะ แล้วก็อีกท่าหนึ่งจะเป็นท่า ที่เราจะ roll body กันต่อจากนี้นะคะ ก็คือยืดอกวาดเป็นวงกลมค่ะ ไปทางด้านขวา 5 รอบ ทางด้านซ้าย 5 รอบนะคะ
ชอบท่านี้มันแบบสบาย ยืด พยายามให้สะโพกติด ไว้อันนี้ไม่ได้อยู่มาพูดอะ
จากนั้น twist บิดลำตัวนะคะด้วยท่านี้ ท่านี้จะเป็นการ twist หลังล่างของเราคลายหลังล่างของเราที่ปวดเมื่อยนะคะ ได้ท่านี้ก็ทำได้ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ ขอบคุณพี่แคทรียาอิงลิชด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงห่างไกล ทุกโรคค่ะ